สวัสดีครับ ทายสิครับว่ารถรุ่นไหนครับ ลูกค้าแต่งสวยมากครับ นะ สเกิร์ตแม็กของปาเจโร่ครับ นะ ข้อไฟหน้า น่าจะเป็นโมเดล 18 นะครับ เกียร์ น่าจะเป็นเกียร์ออโต้ครับ นะเบาะหนังตัวท็อปครับแอร์ออโต้ ใส่ลายนี้สวยครับ
ลง YouTube เหรอ
ใช่ รถลูกค้าสวยครับลูกค้าแต่ง สวยครับสติกเกอร์ครับใส่ 4x4 ครอบท้าย กระบะ อาจารย์แกทำใส่อะไรไหมไม่ได้ใส่มันมีกล้องหลังอยู่แล้วตัวนี้ อ๋อสติกเกอร์ อ๋อหลอดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟครับน่าจะหลอดไฟ สวยครับ นะสเกิร์ต ฝา สเกิร์ต สวยครับสวย ข้อ ดี ก็มีราวหลังคาด้วย สวยมาก ออโต้ครับติดตั้งเครื่องเสียงเข้าไปอีก แม็กปาเจโร่สวยครับ ใส่กันแมลงตกแต่งสวย แฟนแมนยูครับ <laughs> อาจารย์เป็นแฟนแมนยู รถสวยครับแต่งหมดเยอะไหมครับเนี่ย
ก็แต่งนิด10,000 กว่าบาท
ถึงหมื่นประมาณหมื่นกว่าเนาะโอ้ง่ายๆสบายๆสวยครับ เป็นเกียร์ออโต้
ครับเกี่ยว
ผมนึกว่า 4 wheel สวยมากสติกเกอร์
เกิดติด
สติกเกอร์โอเคเป็น cruise control นะครับเป็น cruise control ควบคุมความเร็ว อันนี้ครอบฝาข้างด้านข้างสวย นะสวยมาก สีสวยมาก แม็ก จานเราเอาปาเจโร่มาใส่เลยครับ <laughs> สวยมากครับ โอ้แม็กปาเจโร่เลยใส่สวยมากเลย โอเคครอบด้านซ้าย 4x4 สวยครับ จุดเด่นครับอาจารย์ แกใส่สปอยเลอร์หลังเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
3,000 กว่า
3,000 กว่าเหรอครับติดตั้ง
ครับ
แค่เจาะลงนี่เฉยไหมครับหรือว่าไงได้เจาะไหม
เปลี่ยนทั้งฝาเลย
อ๋อเปลี่ยนทั้งฝาเลย
ครับ
แต่ว่าเฉพาะชุดนี้เนี่ย 3,000 3,500 อ๋อแต่
เฉพาะชุดนี้เอามาใส่
เฉพาะชุดนี้เขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลัง
ครับก็เอาสปอยเลอร์มาใส่
อ๋อสปอยเลอร์หลัง
ให้มันเหมือนกับตัวออกมาทีหลังไงครับ
ตัวใหม่เนาะ เสียดายเนาะ
ครับ
<laughs> ซื้อไปแล้วเพิ่งออกมาเนี่ยแม่
คือเราเพิ่งออกมาเราก็ต้องทำให้มันเหมือนเขานั่นแหละ
โอ้ ลองทำให้เหมือนเขาโอ้ดูนี่ก็ดูหรูแล้วอาจารย์สุดยอดแล้วครับนะ สวยครับ ครอบไฟ เนี่ยต้องมีคนถามแน่นอนลงเนี่ยอาจารย์เท่าไหร่ครับเนี่ยทั้งชุด
ตัวไหนครับ
เนี่ยฝาครอบเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้มัน
ครอบหน้าครอบหลัง กี่พันครับ
ชุดหนึ่งมันก็ประมาณ 1,300
ประมาณ 1,300หน้าหลังใช่ไหมอ๋อ 1,300ถูกครับถูกอันนี้แหละอาจารย์ชุดทั้งชุดนี่แหละฮะ
ตัวนี้
อันนี้สั่งพิเศษใช่ไหมครับเนี่ย
1,000ครับสั่งพิเศษ
เขาเรียกว่า
9,000 กว่าเกือบ 10,000อ่ะ
9,000 เขาเรียกว่าชุดสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ต
สเกิร์ตรอบคัน
รอบ
โอเค ไฟท้ายติดอยู่ครับ โอ้อันนี้ก็ทำเองเลยสุดยอด
ตัวนี้จ้างเขาทำแต่เราเขียนแบบให้เขา
อ๋อจ้างเขาทำ อ๋อเขียนแบบให้เขา
เขียนว่าให้เราให้เขาทำ
ถึงหมื่นไหมครับอาจารย์
ฮะ
ถึงหมื่นไหมครับ
ตัวนี้ 10,000 60,000 65,000
ประมาณหมื่น 15,000ไอ้แล้ว
แค่นี้นะเนี่ยแค่นี้หนึ่ง
15,000แล้วไอ้ราวด้านบนเนี่ยอาจารย์ได้เจาะไหม
ด้านบนประมาณ
ได้เจาะ
3,000 กว่า
3,000ได้เจาะไหมครับอาจารย์
ตัวนี้ไม่ต้องเจาะ
ไม่ต้องเจาะเนาะ
ติดกาว
อ๋อติดกาวเฉย ติดกาวเฉยๆแต่ก็กาวแน่นเนาะ
ติดกาวแน่น
เพราะว่าถ้าบรรทุกหรือเอาเขาเรียกว่าแหลกไปใส่ข้างบนมันจะ
ครับ อันนี้เราติดให้มันสวยเฉย
ไม่ทน ติดให้มันสวยเฉย
ไม่ได้ใส่อะไร
ไม่ได้เอาไปบรรทุกเนาะ
ไม่ได้บรรทุก
ถ้าบรรทุกมันก็ต้องเจาะครับประมาณนี้
ถ้าบรรทุกต้องเจาะเราต้องดึงเชือกดึงอะไร
ต้องเจาะ ใช่ครับ ฝาไททันครอบ สวยครับสวย สวยครับ ลูกค้าเข้ามาเช็คในเรื่องของระบบไฟนะครับอาจารย์ <laughs> วันนี้ก็ขออนุญาตท่าน <laughs> สุรถสวยครับขี่เข้ามาเห็นสวยก็เลยโอเคครับ นะ ทักได้กระจังทำใหม่นะครับอาจารย์ตัวใหม่ใช่ไหมนี่หรือว่าพ่น ทำใหม่ไหมครับหรือว่าไงแต่งใหม่เฉยกระจังเก่าแต่เพียงแต่ว่า
แต่งใหม่เฉยกระจังเก่า ครับเอาไปทำสีใหม่
เอาไปทำสีใหม่เฉย
ครับ
โอ้สวย
ตัดสีให้มันดูดีขึ้น
ตัดสี
เข้ม
แฟนแมนยูครับ <laughs> โอเคสวยครับ สวยมาก